สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหญิงนะคะ หญิงอยู่ฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะรถรุ่นที่ที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมด้านหลังนะคะ จะเป็นตัว Ford Ranger นะคะ จะเป็นรุ่น XLT สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ราคาจำหน่ายอยู่ เก้าแสนสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์จะเป็น สองพันสองร้อย ขับ สอง นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวหญิงพาไปชมรอบคันกันค่ะ ว่าคันนี้หญิงมีแต่งอะไรบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะชุดแต่งของหญิงนะคะ ด้านบนนะคะ หญิงจะติดเป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ขนาดใหญ่นะคะทำให้รถเราดูเท่ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวสกู๊ปจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดด้านข้างเป็นสีดำเงาดำด้านแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตรงม้าตัวนี้จะเป็นตัวม้านะคะ สีดำเหมือนกันนะคะ ตัวตัวม้าเนี่ยเลือกได้ว่าจะเอาสีอะไรนะคะ แล้วก็มีให้เลือกระหว่างม้ากับตัวแรดนะคะ ก็เลือกได้เลยชอบแบบไหนก็แจ้งหญิงได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้านะคะ หญิงเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ ตัวกระจังจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวอักษรตรงกลางที่เขียนคำว่า Ford เนี่ยจะเป็นสีดำตัดขอบกับสีแดงนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี bar แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลย ก็ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวรุ่น XLT เนี่ยเขามีไฟตัดหมอกด้านล่างมาแล้วนะคะ ลูกค้าก็สามารถเปิดเวลาฝนตกหนักหรือว่าหมอกลงจัดได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีขึ้นนะคะ ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ มาชมกันที่ไฟหน้าของเราบ้างนะคะ ไฟหน้าหญิงก็อัปเกรดใหม่แบบเต็มระบบเลยนะคะ ก็จะมีทำเป็นไฟมัสแตงนะคะ สามขีดแบบนี้นะคะ ทำเป็นแบบสองสเต็ป ตัวนี้ก็ถ้าเกิดเปิดเป็นไฟปกติจะขึ้นเป็นไฟสีขาว แต่ถ้าเกิดเป็นเปิดเป็นไฟเลี้ยวจะขึ้นเป็นไฟวิ่งสีส้มนะคะ ไฟตัว daylight ด้านล่างนะคะ ตัวไฟวิ่งกลางวันก็ทำเป็นแบบสองสเต็ปเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น XLT นะคะ ไฟไฟหน้าเขาจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้หญิงเพิ่มเติมเป็นใส่ไฟ red eye เข้าไปให้ด้วยนะคะ ก็เป็นสีแดงสวยๆแบบนี้เลย มีให้เลือกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ชอบสีไหนก็แจ้งได้เลยนะคะ พร้อมกับไฟวงแหวนนะคะ แบบกลมนะคะ สวยเท่แบบนี้เลย แล้วก็ครอบเป็นไฟหน้า ครอบเป็นที่ครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ สีดำนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะก็จะมีตัวซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ลูกค้าสังเกตตรงหมุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อจาก ฟอร์ดแท้เลย ตรงหมุดจะมีโลโก้ ฟอร์ด แสดงสัญลักษณ์ของตัว ฟอร์ดแท้เลยนะคะ ขนาดจะเป็น หก นิ้วสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ ตัวซุ้มล้อเนี่ยไม่มีการเจาะตัวถังแต่อย่างใดนะคะ ก็เขาจะมีกิ๊บล็อกล็อกให้อย่างแน่นหนา แล้วก็เก็บงานซีลงานให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวมาชมล้อแม็กกันบ้างค่ะ ล้อแม็กหญิงก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ ตัวยางเนี่ยใส่เป็น Monster เอ ที สอง นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะคะ ซีรีส์ยางอยู่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ จับคู่มากับล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกไม้นะคะ ลายยอดฮิตของเขาเลยนะ ตัวนี้ก็ใส่ให้เป็นแบบล้อใหญ่กว่าเดิมเลยนะคะ ขนาดเดิม สิบเจ็ด เนี่ยหญิงอัพเป็นขนาด สิบแปด ให้เลยนะคะ ด้านข้างเนี่ยตรงแก้มข้างจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้หญิงครอบเป็นสีดำให้นะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็อันนี้เลยค่ะ ที่เห็นเด่นมาแต่ไกลเลยสติกเกอร์รอบคันนะคะ ตัวนี้ก็ติดให้ลูกค้าเป็นสีส้มนะคะ ลูกค้า request ขอเป็นสีส้มหญิงก็จัดให้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้สติกเกอร์คำว่าอะไรหรือว่าต้องการสีอะไรนะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ แล้วก็หญิงติดฟิล์มกรองแสงให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ความเข้มด้านข้างเนี่ยจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านหน้าจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ชอบความเข้มเท่าไหร่นะคะ แจ้งหญิงได้เลยนะคะ พร้อมกับติดกันสาดให้แบบนี้นะคะ สี่ชิ้น แล้วก็มีราวหลังคาด้านบนสีดำให้ด้วยค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล ที เนี่ยเขาจะมีบันไดข้างมามาแล้วนะคะ ก็บันไดข้างตัวนี้รุ่นนี้เป็นชิ้นใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เหยียบขึ้นง่ายแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะ มาชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ ตัวด้านท้ายก็จะมีตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ เพิ่มเติมให้ตัวนี้ก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาถังนะคะทำให้รถเราไม่เป็นรอยนะคะ แล้วก็จะมีตัว roll bar เหล็กแขนยาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ จะเป็นรุ่นตัวท็อปของเขาเลยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาเบรกเนี้ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้ของเขาแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากเลยนะคะ สามารถมัดของหรือผูกของได้จริงนะคะ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยหญิงใส่เป็นกระบะ liner เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เวลาลูกค้าขนของด้านหลังรถเราจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ ฝาท้ายก็จะมีตัวสติกเกอร์กราฟิกนะคะ สีส้มเพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ตัวมือจับของเขาจะเป็นสีดำนะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นตัวเบ้ากันรอยนะคะ ทรงปลายดาบนะคะ เพิ่มเติมให้ตัวนี้ก็ช่วยทำให้หลังรถเราเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะคะ แล้วก็ที่หญิงเพิ่มเติมเข้ามาพิเศษนะคะ ดูจากด้านล่างนะคะ ตัวนี้ใส่กล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยนะคะ เป็นกล้องแบบที่ฝังไว้กับโลโก้ของ Ford เลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยใส่ตัวช่วยผ่อนแรงให้ด้วยนะคะ เวลาเราเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยก็ใช้มือเดียวก็สามารถผ่อนแรงได้นะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ เป็นรุ่น แอล เอ็ม เลยนะคะ ตัวกันชนเนี่ยมีหูลากสีแดงตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังที่มากับตัวรถ สี่ จุดนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติ ตัวนี้จะมีไฟด้วยนะคะ เวลาถอยหลังเนี่ยจะขึ้นเป็นไฟสีขาว แล้วก็จะมีไฟส่องป้ายทะเบียนรถด้วยนะคะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าจัดเต็มจัดหนักให้ลูกค้าเลย เดี๋ยวหญิงพาไปชมภายในของรุ่น XLT กันนะคะ ตัวรุ่น XLT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ภายในของเขาเริ่มจากเบาะหนัง เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแล้วนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีเทาแบบนี้เบาะมาจากโรงงานเลยนะคะ ก็เกรดพรีเมียมเลยดูแลรักษาง่าย แล้วก็อายุการใช้งานของเขาเนี่ยนานด้วยนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้หุ้มหนังด้วย แล้วก็มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย มี cruise control ด้วยนะคะ ส่วนหน้าจอตรงกลางเนี่ยเขาจะเป็นจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถโทรออกฉุกเฉินกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังที่หญิงที่หญิงติดให้ลูกค้านะคะ ภาพก็จะขึ้นตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะคะสำหรับเวลาเราถอยหลังนะคะ แล้วก็รุ่น XLT นะคะ ระบบความปลอดภัยของเขานะคะ ก็จะมี Airbag คู่หน้านะคะ มี เอ บี เอส และ อี บี ดี ด้วยนะคะ แล้วก็จะเพิ่มเติมระบบเข้ามาก็จะเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าครบจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ชุดแต่งจัดเต็มแบบนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจรถ Ford Ranger ไว้ใช้งานนะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ สามารถโทรสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ เบอร์โทรศัพท์หญิงนะคะ ศูนย์แปดเจ็ด ค่ะ หกเจ็ดเก้า ห้าเก้าหกเก้า นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าติดตรงไหนนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดหญิงได้นะคะ หรือว่า add add ไลน์มาคุยกันก็ได้นะคะ ตัวนี้ยินดีให้บริการลูกค้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็ชุดแต่งที่หญิงแต่งให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ หญิงก็จะแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ด้วยนะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจเวลาขับขี่ค่ะ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ออกรถกันได้ง่าย ๆ ค่ะ สามารถโอนจองเข้าบริษัทได้เลยนะคะ ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ ไป ทำเอกสารเซ็นสัญญาให้ถึงบ้านเลยนะคะ ตัวนี้ก็บริการอย่างรวดเร็วทันใจแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหญิงนำรถคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้ถึงมือลูกค้าเลยค่ะ วันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยนำรถเท่ๆนะคะ มารีวิวให้ชมกันอีกค่ะ วันนี้หญิงขอตัวนำไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ